คุณซวง ภาพพิมพ์ แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง นั่งแท่น CEO แบรนด์ AVERY ผนึกกำลังบริษัทจากญี่ปุ่น ผลิตสกินแคร์ ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง MOU คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU โดยความร่วมมือสัญญาตัวแทนระหว่างคุณซวง ภาพพิมพ์ เจ้าของเพจภาพพิมพ์ช็อป แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ที่มีผู้ติดตามในโลกโซเชียลกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคน ล่าสุดเจ้าตัวได้นั่งแท่น CEO เป็นเจ้าของแบรนด์ครั้งแรกในชีวิต ภายใต้ชื่อ AVERY เตรียมปล่อยผลิตภัณฑ์ออกมาพร้อมกันถึง สอง ตัว ไม่ว่าจะเป็น นานะสกิน กลาสซี่ สกินเซรั่ม และนานะสกิน ดีฟ ไฮเดรชั่น เฟเชียล ครีม ได้ลงนามเซ็นสัญญาบันทึกข้อตกลง MOU โดยมีคุณวาสนา อินทแสง หรือคุณเมย์ CEO REVOMED Thailand จับมือกับมิสเตอร์เรียว นิชิยามะ ผู้จัดการฝ่ายขายด้านเทคนิคประจำภูมิภาค
ค่ะ
ชื่อซวงนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ AVERY นะคะ หรือเป็นสกินแคร์ชื่อนานาสกิน เพิ่งเพิ่งทำแบรนด์เลยค่ะ
ค่ะ วันนี้มาร่วมกับคุณเมย์จุดเริ่มต้นยังไงคะคุณเมย์คะ
โอเคค่ะ จริง ๆ ก็ต้องบอกว่าน้องซวงเนี่ยค่ะหรือน้อง pappim ดังมากในกลุ่มเรียกว่าแม่ค้าไลฟ์สดถ้าเราพูดกันอย่างนี้เนาะเราก็จะคือน้องเนี่ยส่งของออนไลน์ครั้งหนึ่งมากถึงหกแสนชิ้นเลยนะคือแบบโหคนอะไรส่งของได้ขนาดนั้นมีพนักงานเป็นร้อย แต่น้องขายสินค้าของคนอื่นมาเยอะแยะมากมาย ว่าวันหนึ่งอะค่ะ น้องก็ก้าวมาเพื่ออยากจะทำแบรนด์ของตัวเอง ทีนี้การทำแบรนด์ของตัวเองของน้องเนี่ยค่ะ ก็คือเริ่มจากการที่แบบหนูอยากได้อะไรที่มันฉีกแตกต่างและโดดเด่น หนูเต็มที่เท่าไหร่หนูก็ไม่ว่า อันนี้คือจุดเริ่มต้นเราก็เลยควานหาสิ่งที่เรียกว่ามีเอกลักษณ์และ identity จึงเกิดเป็นวันนี้ค่ะ การลงนามร่วมมือ MOU ค่ะ ระหว่าง Ishimaru Fakos Revomed แล้วก็ Everis นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์นานาสกิน ตัวนี้คืออะไร เป็นการใช้ Exclusive ต้องบอกว่าทั้งประเทศไทยทั้งโลกนี้ สารตัวเนี้ยแบรนด์นี้ใช้แค่คนเดียว นี่คือ keyword นะคะ คือสำคัญคือสารตัวเนี้ยเขาใช้คนเดียว ซึ่งมันเป็นส้มจากเกาะเอฮิเมะค่ะ แล้วก็เป็นตัวเรียกว่า extract เนี่ย คุณเรียวเนี่ยน่าจะพูดได้ดีมากๆ เกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับสารสกัดตัวนี้ค่ะ อันนี้คือจุดที่จะทำให้เอ่อน้อง pappim นะคะ น้องซวงมาทำสินค้าแล้วทำแบรนด์แล้วก็เป็นสกินแคร์ตัวต่อไปที่หลายๆคนน่าจะได้เห็นกันค่ะอ่ะ Real please uh, uh, video about explain for the the this project.
Okay. So um, this project is actually an exclusive project together with uh, REVOMED for Nana Skin, Avery International. And this, the product name, our product name is actually Lumikan.
อืม
Lumi is actually luminous, and Mikan is actually the Japanese name for mandarin orange.
Wow.
And the mandarin orange we actually get only in Japan. Ehime. Ehime is known in Japan as the citrus kingdom. Okay. So it's a very, very good ingredient, not only for moisturizing, but giving you the bright glass skin that you want, just like what she has.
อ่า
<laughs> And, um, this actually also helps with the barrier for you. So it's a very good ingredient we have developed exclusively for her.
ฟังแล้วดูซึ้งใจไหม คือแบบว้าวมากว่ามันมันคือมีแค่ที่นี่ที่เดียว แล้วมันเป็นส้มที่ดีที่สุดต้องเป็นที่นี่เท่านั้น แล้วเขาก็ดึงสารสกัดตรงนี้มา แล้วก็ทางตัวฟาคอสอิชิมารุเนี่ยค่ะเขามีประสบการณ์ในการทำตัวส้มแมนดารินเนี่ยมานาน ทีเนี้ยเขาก็ develop ต่อมาเป็นตัวเอฮิเมะตัวนี้แหละค่ะ ซึ่งโอ้โหว้าวเขาเรียกอะไรนะ Luminance
ลูลูมิกัน
again
Lumikan.
ลูมิกังจำยังจำชื่อไม่ค่อยได้นะคะ ชื่อลูมิกังนะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า develop ใหม่ต่อยอดจากงานวิจัยเดิม เพื่อมาให้กับนานาสกินภายใต้แบรนด์ AVERY ค่ะ
แน่นอนน้องซวงวันนี้ก็คือเรามีแบรนด์ของตัวเองแล้วนะคะถามความรู้สึกหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็อยากอยากให้คนคนไทยทุกคนเลยนะคะได้ได้ลองได้เห็นสินค้าตัวนี้ของเราเพราะว่าเราตั้งใจทำมากไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรืออ่ามอยเจอไรเซอร์เป็นสองตัวหลักที่เราจะเลือกสารสกัดส้มลูมิกังตัวนี้ค่ะเข้ามาเป็นสารสกัดหลักๆของสินค้าเราเลยค่ะ
แน่นอนพอเราเก่งในเรื่องการตลาดออนไลน์มากๆ แต่ว่าพอนี้พอเราอยู่ภายใต้ในแบรนด์ของเรา เราวางการตลาดของเราอย่างไรต่อจากนี้คะ
ก็ต่อไปนะคะสินค้าเราอะตั้งใจที่จะทำสินค้านอกจากที่จะให้คนในประเทศได้ใช้แล้วเราก็มีอ่ามีมีเป้าหมายที่จะวางสินค้าเนี่ยไปอีกประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศใกล้เคียงไปเรื่อยๆเพราะอยากให้ทุกคนนะคะได้ลองใช้สินค้าของเราว่าสินค้าของเราอ่ะมันดีมันมีมาตรฐานและอยู่ในราคาที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นอ่านักเรียนนักศึกษาหรือวัยทำงานสามารถใช้สินค้าของเราได้หมดเลยค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้พอเราเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วเราเปิดตัวสองผลิตภัณฑ์ก่อนตอนเริ่มแรกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนี้จะขยายต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะก็จะมีจริงๆสินค้าที่เราตั้งใจที่จะ launch หรือวางสินวางออกมาเนี่ยตอนนี้เราวางไว้สิบตัวแต่ตัวหลักๆที่เราอยากจะโชว์ในวันนี้หรืออยากให้ทุกคนได้รู้เลยนะคะก็คือเป็นตัวเซรั่มกับมอยเจอไรเซอร์ของเราค่ะที่ใช้ส้มลูมิกังใช้ส้มตัวนี้ค่ะเข้ามาเป็นสารสกัดหลักค่ะ
แน่นอนคุณเมย์พอเราเซ็นสัญญาเราในเรื่องของการ support ในเรื่องของแบรนด์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าตัวเมย์เองเนี่ยเราเป็นโรงงานที่มีความเชี่ยวชาญ expert โจทย์ของเราก็คืออะไรที่จะเหมาะกับเขา คือ สำหรับน้องซวงเนี่ยมันง่ายตรงไหนรู้ไหมคะมันง่ายตรงที่ว่าการตลาดเขาเรียกได้ว่าคือตัวเขาเองเขาเริ่มต้นจากฐานแฟนที่เขามีอยู่แล้วดังนั้นค่าการตลาดมันจะ lean มากเขาเริ่มจากฐานกลุ่มที่มีคนเคยลูกค้าเขามากกว่าล้านคนนะคะที่ซื้อสินค้าเขาอยู่แล้วอย่างบอกเขาไลฟ์สดอยู่ทุกๆวันต้นทุนการตลาดเขาจะต่ำแล้วเมย์เองอ่ะก็ยังได้แบบทีมเอาเรียกว่าเพื่อนรักเนาะอย่างพี่เกรซนะคะซึ่งพี่เกรซเนี่ยมีความเชี่ยวชาญและ expert มากทางด้าน media คือเดิมเนี่ยน้องเก่งไลฟ์สดเราก็จับพี่เกรซมาในเรื่องของ e-commerce แพลตฟอร์ม Facebook และแพลตฟอร์มเรื่องของ strategic marketing เมย์ก็เลยเชื่อว่ามันจะเป็นการผลึกกำลังกันที่ทำให้ส่งออกได้กับ ได้แบบปังมากแล้วก็คนไทยน่าจะได้ลองได้ลองสินค้าที่แบบราคาเบาๆแล้วก็สินค้าคุณภาพค่ะ
คุณเกศค่ะวันนี้ได้มาร่วมงานกับน้องยังไงบ้างคะ
ต้องบอกก่อนอื่นว่านอกจากความสวยที่เราเห็นคือความเปล่งประกายน้องเป็นเด็กที่ตั้งแต่คบกันนะเกดว่าสิ่งแรกของการเป็นเจ้าของแบรนด์นอกจากทำธุรกิจเป็นก็ต้องเป็นคนที่มี mindset ที่ดีสิ่งแรกที่น้องเดินเข้ามาหนูอยากทำของดีค่ะน้องขายได้ของมูลค่าจำนวนมากก็จริงแต่วันนี้เกดรู้สึกว่าความเป็นจุดเด่นของน้องมันจะถูกเปล่งประกายไปยังผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่ความสวยที่สะท้อนจากภายในอย่างเดียวนะแต่ส่งต่อถึงผลิตภัณฑ์คุณภาพดีๆที่ได้ร่วมเซ็น
อืม
เอ็ม โอ ยู กันในวันนี้เกดเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่ง product ดีๆที่ทำให้คนไทยคนเอเชียและเพื่อนรอบบ้านได้รู้จักสินค้าในตระกูลนี้มากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าอยากให้ทุกคนตรึงตาไปเลยว่านึกถึงความสวยความงามในราคาจับต้องได้อยากมอบให้กับแบรนด์ AVERY ค่ะ
อืม
อย่างคุณซวงวันนี้เนี่ยเราอยากจะบอกอะไรกับผู้บริโภคหน่อยไหมคะว่าวันนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะ launch สินค้าที่มีคุณภาพที่มากที่สุดให้กับแฟนๆแล้วก็คนที่ติดตามเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะฝากทุกคนนะคะ ทั้งคนที่ติดตามและคนที่ไม่ได้ติดตามซวง คืออยากจะให้ ให้แบบเอออยากอยากจะฝากแบรนด์แบรนด์แรกสินค้าเราอ่ะดีดีจริงๆ คือถ้าเราไม่ดีจริงเนี่ยเราไม่ทำออกมา ไม่ว่าจะเป็นจับมือกับโรงงานที่ได้มาตรฐานเป็นอันดับห้าของประเทศญี่ปุ่น และก็ โรงงานผลิตนะคะ อันนี้คือแบบพี่เมย์เนี่ยคือที่สุดของการผลิตสินค้าดีๆ ซึ่งเป็นมาตรฐานส่งออกทั่วโลก อันนี้เราอยากฝากจริงๆค่ะว่าของเราสินค้าของเราเนี่ยทั้งดีและมีมาตรฐานนะคะ ฝากเลยค่ะ
เมย์เสริมอีกนิดนึงคืออย่างทุกอย่างที่ครบจริงๆมันเป็น combination ที่ดีมากอย่างน้องตั้มก็คือแฟนของน้องซวงเนี่ยค่ะเนี่ยเขาขอแต่งงานเรียบร้อยแล้ว <laughs> เรียกว่าเป็นของขวัญวันเกิดเลยคือเอ้ยไม่ใช่ของขวัญแต่งงานเลยคือจะบอกว่าหลังบ้านอะถ้าไม่ดีอะมันพังคือเขาสามารถส่งของวันหนึ่งสามหมื่นบ้านอะโดยไม่มีปัญหาแล้วเขาสามารถจัดการแล้วเซตระบบของเราของเขาขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบโลจิสติกระบบการขนส่งคลังสินค้าเรียกว่า supporter ที่แข็งแกร่งเนี่ยก็คือแฟนน้องเลยเมย์ก็เลยว่ามันเป็น combination ที่แบบเฮ้ย perfect อะเพราะปัญหาบางทีขายออนไลน์ใช่ไหมคะขายเยอะชอบโดน complain ชอบโดนปัญหาแต่สิ่งเขาที่เขา strong เนี่ยก็คือเรื่องของหลังบ้านที่ที่มีความ strong ในเรื่องของการจัดเรื่องของ warehouse การเก็บการ organize เรื่องการทำ system ใช่ไหมน้องตั้มอืม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าในหนึ่งในหนึ่งเดือนเนี่ยเวลาที่เราจะส่งสินค้านะครับเราส่งมากกว่าเกือบเกือบสองล้านชิ้นนะครับต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นคือก้าวนี้จะเป็นก้าวสำคัญของเราเลยนะครับที่เรามีสินค้าเป็นของตัวเอง นะครับก็ก็ประมาณนี้ครับคือเราตื่นเต้นมากๆในการทำสินค้าตัวนี้ขึ้นมา
คุณคุณก๊อฟหลังจากนี้ระวางระบบความพร้อมมากน้อยแค่ไหนจากที่เราพร้อมอยู่แล้วอะค่ะ
โอเคครับ โดยปกติแล้วนะครับ ตัวตัวระบบหลังบ้านของเรานะครับ รองรับในเรื่องของการส่งออกสินค้าจำนวนมากอยู่แล้วนะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมีตัวแบรนด์สินค้าขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ เพราะฉะนั้นคือในส่วนของลูกค้านะครับ ที่มีการซื้อตัวสินค้าที่เป็น product ใหม่ตัวนี้ของเราเนี่ยครับ เราจะมีตัว support ที่เป็น service โดยเฉพาะของเราด้วยอีกอีกทีหนึ่งให้กับลูกค้าของเราด้วย
มีการวางระบบในเรื่องของการส่งออกไปยังตลาดโลกยังไงบ้างคะเพราะเราเชื่อว่าแบรนด์นี้จะต้องไปไกลทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอ้อันนี้ยากเลย
จริงๆ
<laughs> โอเคครับ
การส่งออกส่วนใหญ่จะเป็น part เมย์ก็คือจาก
ใช่ครับ
connect ที่เรามีเนี่ยเราก็วางแผนอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยความที่สินค้าเนี่ยจะเจาะกลุ่มตลาดที่เรียกว่า mass market แต่ว่าให้ได้ quality นะคะ mass market เนี่ยเราวาง funnel ไว้ว่าถ้าโปรยให้ไทยแข็งแรง ประมาณ quarter สามถึง quarter สี่เราก็จะ launch แล้วก็เตรียมจับมือกับ big celebrity นะ ได้เห็นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะเห็นแบบอาจจะเห็นภาพน้องทั่วประเทศแล้วก็เป็นแคมเปญใหญ่ยิ่งเรียกว่าเขาก้าวมาเนี่ยเขาตะโกนจริงๆ อย่างที่เขาบอกแม่หนูอยากตะโกนหนูอยากตะโกนให้คนเห็นแล้วก็การที่เราตะโกนได้ combination เนี่ยก็จะมี big celebrity ที่จะร่วมจับมือกับ big project น่าจะเป็น quarter สามได้ quarter สี่ได้เจอกันอีกครั้งค่ะ
ถามนิดนึงค่ะไปอยากทำที่เดียว
Real โอเค
So can you release some measures about the one who waiting for Nana Skin and the special that you want to say to the customers?
Yes, so
Finally.
<clears throat> finally, um, we just want to say we're very thankful for REVOMED and AVERY for having us here to join this project together with them. Um, I think what Kunmei was saying in Thai, a little bit I understand, is that they were saying about in Japan, we have this prestige cosmetics. But what we are bringing with REVOMED is actually a masstige. Okay?
อืม
So it's a masstige with the premium that we have for them.
Thank you.
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเขาจะ insert กับภาพนิ่ง